สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้จะพามาเบิ่ง ปัญหานะครับผมผมเจอปัญหาหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าปัญหานี่ เอ่อ ต้องเจอหลายๆคนนะครับต้องเจอนะครับ ปัญหาหยังก็คือนะครับ ปั้มน้ำนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับปั๊มน้ำนะครับผม อันนี้ผมเอา เสาค้ำยันไว้นะครับไอ้ ไฮดรอลิกผมมันเสียนะครับ ก็บอกไฮดรอลิกมันเสียนะครับ มัน เบิดสภาพหรือว่าซีลรั่วกับบ่ฮู้นะครับ ผมมันได้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับผม ครับพี่น้องผมเจอปัญหานี่ครับ ปัญหาปั๊มน้ำนะครับ มันสิซึม มันสิซึมออกมานะครับมอง ปะเก็นนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะผมเปิดแฟลชให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ มันสิซึมออกมามองปะเก็นนะครับ นี่ครับ ที่แรก ที่แรกผมนึกว่าสิ้น ไอ้สิ้นไอ้เผาเขาเวียงไอ้เผาหนานะครับผมนึกว่าจะสิ้นเผาหนา เผาหนาเครื่องนะครับ ผมนึกว่าสิ้นเผาหนาเครื่องมันรั่วนะครับ ผมมาเบิ่งบัดนี้ที่นี่ผม ผมล้างผมล้างใหม่เบิดนะครับ ล้างใหม่เบิด มานี่ใส่ไปสักพักหนึ่งก็ยังมีคราบนะครับ ก็ยังมีคราบผมก็เลย เลยเลยลองสังเกตเบิ่งนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเอ่อ ปั๊มน้ำผมก็ยังแน่นอยู่นะครับก็บ่ทันหลวมปานใดนะครับ มันโยกได้นิดนึงนะครับพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ฮู้ว่า ว่ามันหลวมหลวมเขาเอิ้นว่ารวมรวมแห้งหรือหยังนะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็ยัง แน่นอยู่นะครับ สายพานก็บ่ได้ปรับตึงแรงนะครับ นี่ครับสายพาน สายพานยังโยกได้นะครับ สายพานผมปรับมันอ่อนนะครับพี่น้อง ครับผมผู้ใด มีประสบการณ์ก็แนะนำผมนำนะครับ ผมก็บ่เคยเจอปัญหานี้นะครับพี่น้อง บ่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ผม นี่นะครับพี่น้องมันเวลามันร้อนๆครับ มันยิ่งขึ้นมาฮอดพี่นะครับ ยิ่งขึ้นมาฮอดแผงหม้อน้ำครับเห็นบ่ครับมีแต่คราบ คราบดินคราบฝุ่นนะครับนี่ มันจะมีแต่หม่องเดียวนะครับหม่องเทิงๆนี่บ่มีนะครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มเลยครับพี่น้อง เหมือนกับเวลา เวลาผมเร่งแห้งนี่มันสิ มันสิฉีดออกมาเป็นเป็นละอองเป็นฝอยนะครับ ฉีดออกมาเป็นฝอยแล้วก็ ยิงออกมาใส่หม้อน้ำนะครับพี่น้อง ผมก็ว่าสิเปลี่ยนอยู่ดอกครับผม แต่ว่าผม ไปถามเบิ่ง โอ้ค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับพี่น้อง สามพันสี่พันพุ่นนะครับ ผมก็อยากใส่ให้มันคุ้มค่าก่อนนะครับเนาะ นี่แหละครับผมมาบอกสู่ฟังนะครับ เพื่อนๆพี่ๆช่าง ที่มีความรู้ก็แนะนำ ผมมานะครับ ว่าควรเฮ็ดจั่งใดดีนะครับ รถนี่ก็เป็นรถ อยู่ประมาณหกปีนะครับพี่น้อง รถหกปีนะครับ ก็ได้ติดเกาะเทอร์โบมา ปีหนึ่งนะครับเกาะโบมาปีหนึ่ง โบนี่ผมบ่ได้ จูนน้ำมันนะครับบ่ได้จูนน้ำมันบ่ได้ บ่ได้ใส่ไอ้สปริงซิ่งนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆ เดิมๆโรงงานนะครับสเต็ปเดิมๆโรงงานนะครับแต่ว่าเป็นแค่โบ โบหวีดซื่อๆนะครับโบเสียงหวานนะครับ มันเป็นโบหลอบสานะครับ เฮ็ดท่อปูก็บ่ได้นะครับ อนาคตผมก็ว่าสิอัพสเต็ป เทอร์โบนะครับพี่น้อง อัพสเต็ปเทอร์โบใหม่ แต่ว่าให้ผมเปลี่ยนปั๊มน้ำก่อนนะครับ นี่แหละครับ ครับผมกับ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำสอนผมนำเลยครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับสวัสดีครับ